สวัสดีค่ะ อาจารย์พลและเพื่อนๆ ก็อยากจะมาบอกความรู้สึกนะคะ ที่ได้เรียนในคอร์ส ธุรกิจ คอร์สนี้ จริงๆ แรกๆ ไม่สนใจ เอ้ย จะเรียนไปทำไมวะ จะไปทำอะไร จะทำธุรกิจอะไร จะทำงานอะไรที่ถูกกับโฉลก เราเป็นหมอดูอยู่แล้ว เรารู้แหละ แต่ เขาเรียนกันไปแล้วนะ เขาเรียนกันไปน่าจะใกล้จะจบแล้วแหละ ก็เลยคุยกับปู่ ปู่ถ้าหนูถูกหวยหนูไปเรียนก็ได้นะ อะไรเงี้ยก็ถูกค่ะ ถูกหวย <laughs> ก็ได้ตังค์ก็เหมือนเรียนฟรีอะ แต่ก็คือจริงๆแล้วเรียนในคอร์ส เรียนในคอร์สพื้นฐานอยู่นะคะ แล้วก็เรียนคอร์สโชคลาภอยู่แล้ว ก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นมา เรื่องโชคลาภเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาใช้ในการดูดวง ให้ลูกค้าด้วยอะค่ะ เป็นการ advance เป็นการยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกทีนึง แล้วก็สามารถอ้างอิงได้ ฉันเรียนมานะบอย อะไรเงี้ย แล้วก็ ความรู้สึกนะคะ สำหรับคอร์สนี้นะ ไม่พูดถึงคอร์สอื่นๆ ความรู้สึกจากใจจริงเลยนะ คือแบบโห เยอะ อาจารย์พูดเยอะ คำถามก็ถามเยอะ แล้วก็ ถามว่าเครียดไหม เครียดนะ มันเป็นหลักสูตรที่หนัก หนักสำหรับเราที่แบบ อะไรวะ ทำไม คำถามก็เยอะ ทำไมคนนี้ถามนี่นี่นี่ แล้วก็แบบ โยงแบบ โยงยังไงอะ ถ้าเอากระดาษมาให้ดูเราคงจะแบบ โอ้ ตาย ตาย ไม่รู้อะไร ไม่เข้าใจ แต่เมื่อดูกระดานนะคะ คือโยงแบบนี้มาอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ เฮ้ย พญานาค เฮ้ย พระแม่กาลี พระแม่อุมา มันหาได้จากไหนอ่ะ คือไปเรียนที่อื่นจะมีไหมอ่ะ ราคาเนี้ย แบบนี้ สอนแบบนี้ เข้าใจนะคะ อาจารย์พูดเยอะ เพราะความรู้แน่น ความรู้เยอะ ไม่ใช่พูดเยอะเพราะ กูอยากจะคุย กูอยากจะบอก ไม่ใช่นะ ขอโทษนะคะ คำอาจจะแบบ พยายะมันเสียค่ะ ปากมันเสีย นี่ อันนี้ก็ความรู้จากอาจารย์ ปากเป็นพยายะ ปากเสีย <laughs> แล้วก็ อย่างลูกค้าที่ถามนะคะ ดวงครูที่เขาถาม ก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ละคน มีดวงที่บอกเลยว่า คนนี้เป็นคนช่างซัก ช่างถาม หรืออะไรก็ช่างอะค่ะ ก็คือมนุษย์ ไม่มีใครเหมือนกัน คนไม่มีใครเหมือนกัน ข้อนี้ ข้อดี เยอะ เยอะมากนะคะ ข้อเสีย ก็ มีบ้าง มีเรื่องอินเทอร์เน็ตมีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีตัวเราที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ทันเวลา ความรู้เราก็ไม่เท่าคนอื่นเราไม่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ จะไปช้ากว่าคนอื่นนะคะเราก็จะหงุดหงิดอะไรอะพูดอะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปไล่ดูเรื่อยๆไล่ตามเพื่อนเรื่อยๆยังไม่จบเลยนะคะเนี่ยเขาปิดคอร์สกันไปแล้ว ก็มีความรู้สึกแบบ มันคุ้มนะคะมันคุ้มมันคุ้ม อยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ได้เรียนนะคะ ไปเรียนย้อนหลังได้นะแต่คุณก็พลาดโอกาสที่จะได้ดวงจะได้เอาดวงตัวเองเป็นดวงครูนะคะ การเอาดวงตัวเองเป็นดวงครูหนึ่งถ้าดวงมันไม่ดีนะมันเป็นความเชื่อนะ มันก็จะได้บุญนะคะมันจะแก้ดวงมันจะผ่อนทำให้ดวงเรามันเบาลง แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนอื่นทุกๆคนนะคะที่เป็นดวงครูเราได้เห็นอะไรแปลกๆแล้วก็แบบ ได้ศึกษาค่ะ มันชัดนะคะอาจารย์อธิบายชัด เพื่อนๆก็ตอบมาแล้วก็แบบมีคำถามที่แบบมันลึกซึ้งนะ คือถ้าไปเรียนจริงๆ เสียไปเท่าไหร่ คอร์สนี้นะคะคุ้มนะคุ้มนะ สำหรับเรา คือ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเดี๋ยวขอปู่ปู่ก็ให้ <laughs> เราถูกเดี๋ยวก็ถูกหวยอีกเดี๋ยวก็ได้อีกนะคะในรอนี่รอลงคอร์สต่อไปนะคะจะลง คอร์สมือโปรอาจจะลงคอร์ส ความรักอีกนะคะก็สนุกดีมีความสุขกับการเรียนค่ะเรียนมาแล้ว ถึงจะไม่จบนะ สามารถทายได้ค่ะเจอตัวเลขแบบนี้เจอคอร์สแบบนี้เจอเคสแบบนี้ก็จับมาทายได้เลยลูกค้าบอก แม่นมากแม่หมอทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็ที่บอกเฮ้ยมีครูดี มีครูดีมีการฝึกฝนที่ดีนะคะแล้วก็มีปู่โหรช่วยมีปู่ฤาษีช่วยนะ คือ อะไรที่มันฮิตอ่ะอาจารย์จับมาสอนเฮ้ย YouTube ดูตรงไหน เลขอะไรฐานอะไร ทำอะไรดังดวงดังดวงดารา มีไหมใครเขาสอนกันแบบนี้ไม่มี ดู เขาจะอึกอักอึกอักเขาไม่สอนละค่ะระดับนี้นะแล้วแบบ คอร์สอื่นๆนะคะมีเคล็ดลับมากเหมือนกันนะคะนี่รอดูแบบ คอร์สความรักเนี่ยจะมาเด็ดสลติขนาดไหน คอร์สนี้นะขนาดว่าเครียดนะดูไปหัวเราะไปแบบจนต้องแบบปิดเสียงอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรคนที่บ้านสงสัยเฮ้ยมันดูละครหรือมันทำอะไรกันมีเพลงด้วยมีอะไรด้วยประกอบฉากอุปกรณ์ประกอบฉากมาเต็มมาเพียบ บางทีสงสารอาจารย์เฮ้ยแกถ้าจะเหนื่อยแล้วนะวันนี้หลายชั่วโมงก็หยุดเถอะ แต่แกก็สู้สู้สู้ต่อสอนต่อ ไม่สบายก็มาสอนเน็ต ช้าเน็ตอืดฝนตกแกก็มาค่ะแกก็จริงใจนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคลิปนี้มากยาวไปหน่อย แต่ก็จริงใจนะคะพูดจะแบบห้วนๆหน่อยแต่จริงใจค่ะขอบคุณมากค่ะ